สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ณยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่า มีประวัติ มีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมยังคงอยู่ที่ณยัง วัดถ้ำเขามะกาณยังตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่หลังจากพาลงมาดูในส่วนของห้องโถงพระประธานที่มีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในพื้นที่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยลักษณะของพื้นที่ที่ผมเห็นแล้วเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ กว้างมากนะ ตอนนี้ก็ เลยแบ่ง part คลิปมาเพื่อจะพาไปสำรวจพื้นที่ในส่วนของบริเวณที่เป็นเส้นทางตรงนี้นะ จะบอกว่าที่นี่คือ สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆ ด้วยความใหญ่ของถ้ำ เท่าที่เห็นจากบริเวณพื้นที่แค่ตรงนี้นะ คือมันใหญ่มาก แล้วก็จากเส้นทางที่มันสามารถเดินไปได้เนี่ย ตามพื้นที่ข้อมูลที่ผมดูมาคร่าวๆ มันเป็นพื้นที่เขาที่มีถ้ำเยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นการถ่ายคลิปยาวๆเลยแล้วกัน ในส่วนของภารกิจการสำรวจถ้ำของวัดถ้ำเขามะกานะครับผม นี่นะ นี่เป็นจุดบริเวณที่หลังจากลงมาจากบริเวณพื้นที่ของห้องโถงพระประธาน บริเวณด้านบนนี้นะ เราก็จะเจอกับในส่วนของเส้นทางที่มีการทำเอาไว้ตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทะลุไปในส่วนของพื้นที่ถ้ำได้ เดี๋ยว ร่วมเดินทางกันไปสำรวจพร้อมๆกันเลยกันตอนนี้ เพราะว่า ด้วยเส้นทางที่วันนี้ผมมานะ ก็คือมาในช่วงที่ กังวลอยู่เหมือนกันว่าจะมีในส่วนของพายุฤดูร้อนเข้า และอยู่บนยอดเขาอยู่บนป่าคนเดียวแบบนี้ก็คือ ผมก็เลยอยากเน้น พื้นที่การสำรวจให้กระชับขึ้นนะ เพราะว่า ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองด้วย สวยจริงๆครับ คือผมบรรยายความสวยงามที่ตาเห็นได้ไม่เท่านะ คืออยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกันนะ ถ้ามีโอกาสนะ เนี่ย พื้นที่มันใหญ่มากจริง จากตอนแรกที่เข้ามาในถ้ำเนี่ยเห็นมันเป็นบรรยากาศพื้นที่ที่มันเดินทางขึ้นมาค่อนข้างจะอันตราย แล้วก็เป็นพื้นที่ถ้ำที่ ตอนแรกคลิปแรกเลยที่หลงเข้าไปในป่า ก็ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ เรียกว่าถ้ำอะไรด้วยนะ แต่นี่ครับเส้นทางที่เดี๋ยวนะ มีเป็นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็เนี่ยเสียงฟ้าร้องมาละ ตรงบริเวณที่เห็นตรงนี้ครับคือในส่วนของ องค์ปั้นพญานาคนะครับ หนึ่งสิ่งเลยที่เวลาเราเดินทางไปเที่ยวชมกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือถ้ำ เราจะได้เห็นในส่วนของรูปปั้นหรือว่าตัวแทนขององค์ปั้นพญานาคที่มีการทำเอาไว้นะ ก็เป็นความเชื่อนะครับ รวมถึงบริเวณตรงนี้ครับเป็นองค์ปั้นฤาษีหน้าเสือ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เวลามาเที่ยวชมนะผมก็เน้นย้ำให้เคารพในส่วนของการ มาเที่ยว นั่นคือเรื่องของการสำรวมกายกิริยาวาจาใจนะ โอ้เดี๋ยวนะ จริงด้วย ผมเห็นใกล้ๆละบริเวณด้านหลัง อาคารตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของโพรงถ้ำที่ ลึกไปค่อนข้าง คือปากถ้ำอ่ะมันกว้างนะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูใกล้ๆอีกทีนึง อย่างที่กล่าวครับคือมันเป็นเส้นทางที่ มันไม่ได้ซับซ้อนอ่ะคือมันมีการทำเส้นทางเอาไว้เห็นชัดนะ ว่าเราต้องเดินมาทางไหนก็เลย ลองเดินมาตามเส้นทางดูก็เจอจริงๆครับในส่วนของพื้นที่ถ้ำ อาคารตรงนี้เป็น เป็นห้องน้ำนะ สำหรับคนที่มาเที่ยวจริงๆก็ สามารถที่จะมาใช้ห้องน้ำได้แต่เดี๋ยวผมดูคร่าวๆให้แล้วกันว่า คิดว่าคงไม่มีคนขึ้นมาสักเท่าไหร่หรอก แต่เข้าใจว่าน่าจะมีน้ำแหละเพราะว่าหนึ่งคือ อย่างที่กล่าวครับว่าคลิปที่แล้วอ่ะมันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของไฟฟ้าหรือเรื่องของน้ำประปาข้างบนน่าจะมีการอำนวยความสะดวกอยู่ แต่วันที่ผมเดินทางขึ้นมาเนี่ยผมไม่เห็นพระท่านนะ แล้วก็โอ้โหพื้นที่ตรงนี้ก็ มันก็ รกอยู่บ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้รกเท่ากับถ้ำแรก พอที่จะเดินไปได้อยู่ เนี่ยนะเห็นในส่วนของข้างหน้านะที่เป็นโพรงถ้ำ ปากถ้ำมันใหญ่มาก แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ลึกหรือเปล่านะ คือตอนนี้ผมไปกังวลกับในส่วนของ ฝนที่มันอาจจะตก นี่นะครับบรรยากาศ คือขึ้นมาแล้วบอกว่าหายเหนื่อยหายเหนื่อยจริงๆได้เจอกับเส้นทางธรรมชาติที่มัน มันไม่ใช่เป็นป่าที่มันรกจนเกินไปอ่ะคือมันมองเห็นวิวทิวทัศน์มีอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ ความเป็นธรรมชาติของนี้เนี่ยสูงมาก จนแอบสงสัยนะว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึง ไม่ค่อยมีคนมารีวิวหรือว่ามีคนมาเที่ยวกันนะ คือเข้าใจว่าในการเที่ยวถ้ำนะถ้าคนไม่ชอบจริงๆนะคือมันจะเหนื่อย พอบอกว่าถ้ำมันจะเป็นทางที่ต้องขึ้นเขาสูงๆแบบนี้ก็คือคนก็จะไม่ค่อยอยากมาละส่วนมากจะไปเล่นน้ำทะเลเที่ยวน้ำตกกัน แต่ผมว่าธรรมชาติของถ้ำมันเป็นอะไรที่ ดูลึกลับแล้วก็สวยงามนะ เนี่ย ลักษณะของรากไม้ที่มัน เข้าใจว่านานมาก สวยงามจริงๆครับ ดูจากลักษณะพื้นที่คร่าวๆตรงนี้ก็ไม่ใช่ถ้ำมืดอีกเหมือนกันนะ แต่ผมเห็นป้ายแล้ว มันไม่เชิงป้ายนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่นะมีการเขียนระบุตรงนี้ไว้ว่าถ้ำลับแลแล้วก็มีเครื่องหมายเลขเก้านะ คือคำว่าเก้านี่หมายความว่ามีถึงเก้าถ้ำหรือเปล่าเนี่ยณตอนนี้คือเป็นถ้ำที่สามนะที่ผมเจอ ถุงถ้ำบริเวณนี้ก็มีชื่อเรียกว่าถ้ำลับแล แล้วดูนะ ความเป็นธรรมชาติของมันคือ สวยสวยมากจริง ตรงนี้ก็มีการทำในส่วนของพื้น นี่นะ เป็นการปูพื้นหินไว้อะ ตรงนี้ไปได้อีกหรือ ขอดูให้ทั่วๆก่อนนะ อืม มันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางแล้วนะครับคือตรงนี้มันเป็นเนี่ย เป็นก้อนหินไปนะแล้วก็รกมาก ผมเข็ดจากพื้นที่ถ้ำแรกแล้วคือความรกของมันอะ ผมไม่ได้กลัวอะไรหรอกผมกลัวงู มันเป็นพื้นที่ของใบไม้อย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันมีในส่วนของ สัตว์มีพิษนะ ก็ให้ดูบรรยากาศที่เป็นในส่วนที่ เห็นแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะอุ้ยตรงนี้เดี๋ยว ผมไปตกใจกับหินที่อยู่ตรงหน้านี้นะ มันเป็น หินงอกที่เชื่อมระหว่างด้านบนกับด้านล่าง แต่ลักษณะมัน จะบอกยังไงดี คือเหมือนกับหัวคนแล้วก็มีลำตัวนะ อันนี้เป็นจินตนาการที่ผมเห็นไปแวบแรกเมื่อกี้นะ ส่วนด้านล่างก็ ไม่ได้มีอะไรนะ คือข้างล่างมันก็เป็นพื้นที่ แอ่งลงไปอะ คือเดินลงไปก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ มีหินที่แปลกตาอยู่ตรงนี้ที่ผมเห็น แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูกับพื้นที่ด้านใน เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายเลยแล้วกัน เพราะว่า ถึงไม่ใช่ถ้ำมืดมากนะ แต่ว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกับ บรรยากาศที่ชัดเจนขึ้น ตามชื่อถ้ำนะ คือถ้ำลับแล คือความหมายของลับแลเนี่ย ถ้าเราพิจารณาถึงความหมายของมันจริงๆนะ คือ หมายถึงสถานที่ที่ลับตาผู้คน หรือว่าเป็นสถานที่ที่ ร้างห่างไกลผู้คนจน น้อยคนอาจจะเข้าถึง มันเลยทำให้เป็นสถานที่ที่มีชื่อออกจะลึกลับ แต่ด้วยความเป็นธรรมชาติจริงๆของมันเนี่ย คือจะบอกว่า ไอ้ความว่าลับแลนี่แหละ มันซ่อนความเป็นธรรมชาติไว้สูงมากนะ ผมเลยชอบการสำรวจถ้ำแบบนี้มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นร่องรอยในอดีตที่เข้าใจว่าเคยมีการ ทำไฟฟ้าแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมนะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเต็มๆด้านบนว่า คือผมกลัวอย่างหนึ่งผมเห็นลักษณะของ ก้อนหินที่อยู่ตรงหน้านะ คือมันเป็นลักษณะของก้อนหินที่มันหักอะ และด้านบนนะ คือด้านบนมันเป็นปล่องถ้ำที่สูงอยู่ด้านบนนะ ถ้ามีหินร่วงลงมาเนี่ย ก็ จะบอกว่าอันตรายอยู่เหมือนกัน ฉะนั้น สิ่งที่ผมจะเน้นย้ำก็คือเรื่องของ การระมัดระวังตัวเองด้วยละกันในสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะตามรอยมาเที่ยวชมนะครับ นี่นะตันละด้านบนเดี๋ยวนะ โอ้ผมไม่เข้าใจเลยนะคือด้านบนผมเห็นนึกว่า นึกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ไหนได้เป็น ขวดน้ำอัดลมนะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าแต่ว่า นี่คือหนึ่งพฤติกรรมที่ไม่อยากให้ลอกเลียนเลยนะ ธรรมชาติมันสวยงามของมันอยู่แล้วอ่ะ แต่ไป เอาขยะไปโยนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย มันเป็นพฤติกรรมของ กลุ่มคนจริงๆ อันนี้ไม่ไม่ได้โทษใครทั้งหมดหรอก เพราะมันไม่คงไม่มีคนก็แบบ โยนขึ้นไป เสียดาย เสียดายที่มัน มาทำลายความเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะ ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่โดยรวมนะครับกับพื้นที่ของถ้ำลับแลตรงนี้นะ ก็สวยงามครับ นี่คือแค่ถ้ำที่สามเท่านั้น จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ ต้องมาจริง อยากให้มานะ ใครชอบขึ้นเขาสายแนว adventure เที่ยวถ้ำเที่ยววัด ที่นี่มา ได้ครบเลยจริงๆ โอเคเดี๋ยวผมเดินออกไปก่อนนะตรงนี้ โอเค จากตรงนี้ไปก็ออกมาที่บริเวณด้านนอกแล้ว คือ ผมคงไปเดินสำรวจ พื้นที่ ผมเห็นมีทางที่มันเป็นเหมือนลูกศรนะ ระบุทางเส้นทางที่จะไปอีกหนึ่งถ้ำ ซึ่งมันอยู่เป็นทางที่ผมต้องย้อนไปนะ ก็เลย จบคลิปในส่วนของถ้ำลับแลตรงบริเวณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเตรียมไปสำรวจอีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าจะหาถ้ำเจอหรือเปล่านะ ยังไงก็รอติดตามชมในคลิปหน้าอีกทีนะครับว่า จะได้เจอกับบรรยากาศของพื้นที่ถ้ำ อีกแห่งหนึ่งได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับผม เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เราไปสำรวจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ รวมถึงเข้าไปเที่ยวชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละว่าได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ